วันนี้เรามาเจอเบนซ์วีโต้นะครับ ทำไมเขาถึงไม่มีรางเราก็ไม่เข้าใจ นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่รางกันนะครับ วันนี้ เรา มาติดตั้งรางนะฮะรถ รถเบนซ์นะครับวีโต้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีรางมานะครับ อันนี้เรามาใส่รางทั้งสามแถวเลย นะครับแต่ว่าตัวเบาะนี่จะเป็นเบาะเดิมนะเบาะเดิมๆติดรถ นะครับ นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ข้างหน้าเนี่ย นะครับเราสามารถยกขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเบาะได้นะครับ ชุดข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังก็สามารถยกแล้วก็เลื่อนได้นะครับเหมือนกัน นะครับ อันนี้แถวหลังสุดก็สามารถเลื่อนได้นะเดินหน้าถอยหลัง นะครับ ข้างหลังนี่เราก็สามารถที่กดแล้วก็ขยับได้นะครับ ต้องการแบบไหนเราก็ นะครับเหมือนกันนะตอนหน้า นะครับ เราใช้จากแถวหลังนี่ก็คือกดนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเบนซ์วีโต้ เรียบร้อยครับ